วิปัสสนา วิปัสสนาที่แปลว่า รู้จริงเห็นจริง ในการรู้จริงเห็นจริง อาจารย์ อธิบายบรรยายมาหลายตอนนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ ต้องการสิ่งหนึ่ง สิ่งสุดท้าย สิ่งสุดท้ายที่เราต้องการก็คือการ ยอมรับความจริง ในทางพระศาสนาเนี่ย พระอริยเจ้าท่านยอมรับความจริง พระอรหันตเจ้าเนี่ย เห็นความจริงยอมรับความจริงจน ปล่อยวาง ทิ้งขันธ์ห้าได้ ก็เอาว่าเป็นการปฏิบัติธรรมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะสุดท้ายก็คือต้องการ การยอมรับความจริงว่าสิ่งนั้น ไม่มี ผิดไป ชัดเจนถูกต้องยอมรับ เต็มที่ในใจ แต่การที่จะยอมรับความจริงได้มันมีกระบวนการมีขั้นตอน อันแรกก็คือต้อง เห็นจริง สัมผัสของจริงเห็นจริงอันเดียวกัน ในที่นี้ก็หมายถึงการเห็นการรู้ทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในใจก็ใช้ผู้รู้เป็นผู้ดูผู้เห็น พอเห็นจริงแล้วมันก็ต้อง เข้าใจความจริง เห็นความจริงเข้าใจความจริงยอมรับความจริง จำไว้ก็ดีเหมือนกันนะ เห็นความจริงเข้าใจความจริงยอมรับความจริง ที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงเรื่องวิธีการที่จะเห็น หรือว่าสัมผัสความจริงเป็นข้อหนึ่งข้อแรก พอเรา เห็นความจริงบ่อยๆเข้าทำด้วยความเพียรบ่อยๆเข้า เราจะเกิดความเข้าใจสิ่งนั้น ความเข้าใจสิ่งนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่าญาณ ถ้าในทางปฏิบัติเขาจะไล่ไปเลยลำดับญาณตั้งแต่ญาณหนึ่งไปถึงญาณ10กว่าอะไรเนี่ยนะ ความเข้าใจเหตุและผลของสิ่งนั้น พอสุดท้ายก็ยอมรับความจริงปล่อยวางได้ พ้นทุกข์ ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ ในสิ่งอะไรถ้าแล้วแต่นะถ้าเรายังไม่ผ่านกระบวนการทั้ง3อันเนี่ยมันก็ คลุมเครือไม่แน่นอนหรอกแก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้ อย่างปัญหายอดนิยมเลยนะ ผีมีจริงหรือไม่ โดนพระเนี่ยจะถูกโยมถามบ่อยหลวงพ่อผีมีจริงหรือเปล่า ทุกวันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ผีมีจริงหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ผ่าน กระบวนการ ทั้งสามข้อที่พูดมาเนี่ย อันแรกก็คือว่าเห็นความจริง วันนี้เราก็ไม่เคยเห็นผีอ่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะ คนเห็นผีก็มีหลายคนนะแต่พอถามเข้าจริงๆเนี่ยมันจะใช่ผีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้คนที่มันกลัวผีเนี่ยมาอยู่บนเขาไปอยู่ที่มันน่ากลัว เห็นเงาอะไรมันเคลื่อนเห็นกิ่งไม้มันเคลื่อนมันก็ว่าผีแล้ว ได้กลิ่นอะไร กลิ่นธูปกลิ่นเหม็นๆอะไรมันก็ว่าผีมาหานะได้เสียงได้ยินเสียงแปลกๆมันก็ว่าผีอีก แต่ถามเข้าจริงๆเคยเห็นตัวหรือเปล่ามันก็ไม่เห็นหรอก หรือบางคนที่มันเคยเห็นก็ยังไม่ชัดเจนว่ามันใช่หรือเปล่ามันก็ไม่ได้มาคุย สื่อสารอะไรกับเรา อันนี้คือ ถึงจะเห็นนั่นนะไอ้ผีเนี่ยมันก็ยังไม่เข้าใจมันก็ยังยอมรับไม่ได้หรอก คือเราไม่รู้ว่า มันเป็นอะไร แต่พวกฝรั่งเขาก็พยายาม หาเหตุผลว่ามันมีหรือเปล่า มีการชั่งน้ำหนักวิญญาณก็มีนะ เขาคนตายเนี่ยตายใหม่ๆเลย ชั่งน้ำหนักว่าสมมติว่า100 กิโลเนี่ยพอตายปุ๊บน้ำหนักหายไปเท่าไหร่ นี่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเรื่องนี้ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นนะเราก็เลยไม่เข้าใจ และเราก็ไม่ยอมรับ ทุกวันนี้เราก็ไม่ยอมรับว่าผีมีจริงหรือเปล่าก็เพราะว่าเราไม่เคยสัมผัสไม่เคยเห็น ให้เรื่องผีเรื่องสางอะไรเนี่ยแม้แต่พวกฝรั่งเขาเนี่ย เขาไม่รู้อะไรเขาก็โทษผีเนี่ยแหละ มันโรคภัยไข้เจ็บสมัยก่อนเนี่ย ใครเป็นโรคอะไรเขาก็ว่าผีมันทำ เป็นผีปอบผีห่าอะไรเนี่ยนะ ถ้ามันหายเขา บอกว่าเทวดาช่วย คือความไม่รู้ของคนในสมัยโบราณนะ อะไรไม่ดียกให้ผี อะไรดียกให้เทพไม่ใช่อย่างนั้นนะ หายเพราะเทวดา ป่วยเพราะผีอย่างนี้ พวกฝรั่งก็เหมือนกันแต่ฝรั่งก็มีวิธีการขั้นตอน วิทยาศาสตร์คล้ายๆกับวิปัสสนาเนี่ยแหละที่เขาบอกว่าศาสนาพุทธ มีขั้นตอนการพิสูจน์ความจริงคล้ายกับวิทยาศาสตร์ สมัยก่อนพวกฝรั่งเขาก็บอกว่าคนเป็นโรคก็เกิดจากผีเกิดจาก ปีศาจดลบันดาลนั่นแหละ จนมาในสมัยหนึ่งประมาณ200ปีเนี่ยที่ผ่านมา100กว่าปี200ปีเนี่ยมีฝรั่งคนหนึ่งชาวฮอลแลนด์ ชาวดัตช์ ชื่อ นาย ฟานแวนฮุก ฟานแวนฮุกนะครับเป็น นักประดิษฐ์เขาทำกล้องจุลทรรศน์ได้ กล้องจุลทรรศน์ก็คือกล้องที่มันส่อง ของเล็กๆที่มองเห็น ด้วยตาเปล่าไม่ได้ เอาเลนนูนมาต่อกัน ก็มีกำลังขยายสมัยนั้นทำได้ถึง200กว่าเท่า พอเขาเอากล้องจุลทรรศน์มาส่องเขาก็เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเต็มไปหมดเลย เมื่อก่อนเราไม่รู้หรอกว่ามันมีสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มองไม่เห็นอยู่ทั่วไป ก็เลยเกิดวิชาจุลชีววิทยาขึ้นมาเนี่ยศึกษาสิ่งที่มันเล็กๆที่มัน แต่เนี่ยเขาเห็นแล้วว่ามันมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่เชื้อโรคนั่นแหละ แต่ไม่เข้าใจว่า มันมีหน้าที่อย่างไรมันทำให้เราเป็นอะไรเราไม่รู้แต่เห็นแล้วขั้นตอนเนี้ยเกิดขึ้นแล้วขั้นตอนแรกเห็นจริงแล้ว จนมาสมัยหลังไม่นานเราก็มี ชายคนหนึ่งชื่อหลุยส์ปลาสเตอร์เนี่ยหลุยส์ปลาสเตอร์เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นบิดาของวิชาเชื้อโรคนะ ทฤษฎีเชื้อโรค germ theory ในปลาสเตอร์หลุยส์ปลาสเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าทุกอย่างเลยของในโลกทุกอย่างเนี่ย มันจะต้องเสื่อมสลายเน่าไป ด้วยไอเชื้อโรคตัวเล็กๆนี่แหละด้วยจุลินทรีย์เนี่ย การเน่าเปื่อยเกิดจากเชื้อโรค เข้าไปทำปฏิกิริยาเคมีย่อยสลาย เขาบอกว่าแม้แต่ เบียร์หรือไวน์เนี่ย มันก็เกิดจาก จุลินทรีย์เล็กๆเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนปฏิกิริยาทางเคมีจากน้ำตาลให้เป็นแอลกอฮอล์กินแล้วเมาได้ นะฮะ ของที่มันเน่าต่างๆเช่นเนื้อที่มันเน่าเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าวิญญาณอะไรเนี่ยแหละ เป็นผีทำให้เนื้อมันเน่าหลุยส์ปาสเตอร์บอกไม่ใช่หรอกเป็นเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันทำให้เน่า ถ้าจะถนอมอาหารหรือว่าทำให้มันอยู่นานๆก็ต้องใช้ความเย็นเนี่ยฝรั่งก็รู้อยู่แล้ว ถ้ามีความเย็นเมื่อไหร่เชื้อโรคมันก็ไม่เติบโตของก็ไม่เน่า เหมือนเราใช้ตู้เย็นเนี่ย หรือไม่เราก็ใช้ ทำให้มันตาย เอาไปต้มเอาไปผ่านความร้อนเชื้อโรคมันก็ตาย พอตายเสร็จเรารีบเก็บเลยเก็บใส่กระป๋องอย่างเงี้ยอาหารกระป๋องก็เกิดเพราะนายหลุยส์ปาสเตอร์นี่แหละ ทำให้มันร้อนก่อน อะไรพาสเจอร์ไรซ์ นมพาสเจอร์ไรซ์นี่ก็คือเอานมไปผ่านความร้อน เรารีบแพ็คมันเลย พอรีบแพ็คมันเลยมันในกล่องมันก็ไม่มีเชื้อโรคมันก็ไม่เน่า แม้แต่ ความเน่าในร่างกายของเราที่เรียกว่าการอักเสบเป็นแผลเป็นอะไรมันเน่าเหมือนหมาเนี่ย หมาไอ้สิงโตที่วัดเราที่มันเน่าเนี่ย มีชีวิตอยู่มันก็เน่าได้ ไอ้การที่มันเน่าเนี่ยมันก็เกิดจากเชื้อโรคเหมือนกันถึงจะมีชีวิตอยู่เนี่ยตรงแผลเนี่ย ก็ตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่าความป่วยไข้ของคนเนี่ยมันเกิดจากเชื้อโรค ทุกวันนี้เราก็รักษาโรคต่างๆเพราะว่าเรา รู้ว่ามันมีเชื้อโรคทำให้เราป่วย สมัยก่อนเนี่ยโรคอหิวาตกโรคเนี่ยการที่เรา ท้องเสียถ่ายท้องเป็นไข้แล้วตายเนี่ย ฆ่าชีวิตมนุษย์เยอะเลย การละโรคฝีดาษพวกนี้มันเกิดจากโรคทั้งนั้นเกิดจากเชื้อโรคทั้งนั้นแหละ มนุษย์เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร แต่พาสเตอร์เนี่ยแหละเขาก็ทำวัคซีนขึ้นมา วัคซีนแก้โรค อหิวาตกโรคเนี่ย ที่ว่าเมืองไทยเรียกว่าโรคห่าเนี่ย สมัยก่อนสมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่4เนี่ยเกิดโรคห่าในกรุงเทพไม่รู้จะทำยังไงหรอก ก็สวดมนต์กันบ้างไม่ใช้พิธีกรรมไล่ผีไปบ้างเพราะเขาไม่รู้ อะไรไม่ดีโทษผีนั่นแหละ พอมันหายดีก็โทษเทวดา แต่ลายพาสเตอร์ไม่ใช่เขาผ่านกระบวนการเห็นจริงเข้าใจจริงเขาก็ทำวัคซีนออกมา ทุกวันนี้ สบาย นะโรค อหิวาตกโรคไม่ใช่ปัญหาแล้วเพราะว่ามีการ เห็นจริงเข้าใจจริง ทดลองนำไปใช้เกิดประโยชน์ดับทุกข์ได้คนยอมรับแล้วทุกวันนี้ ถ้าใครบอกว่าเป็นโรคเพราะผีไม่มีใครยอมรับแล้ว ถ้าบอกว่าเป็นโรคเพราะเชื้อโรคเนี่ยยอมรับ เพราะมันผ่านกระบวนการเห็นจริงเนี่ยเริ่มจากคนที่ทำกล้องจุลทรรศน์ ในฟานแวงฮุกเห็นจริงว่ามีเชื้อโรค หลุยส์ปาสเตอร์เข้าใจเหตุของโรค สุดท้ายก็ยอมรับความจริงว่าทุกอย่างมันเกิดจากเชื้อโรค ใช้ประโยชน์ได้ดับทุกข์ของมนุษย์ได้ วิปัสสนาก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้การที่เราเข้าไปดูจิตดูใจดูรูปดูนามอะไรเนี่ย มันก็เป็นเบื้องต้น ขั้นต่อมาที่เราจะได้รับก็คือปัญญาที่เรียกว่าปัญญาญาณนั่นแหละเป็นขั้นเป็นตอนไป สุดท้ายพอเป็นพระอรหันต์ท่านก็ปล่อยวาง เพราะท่านยอมรับ ว่าขันธ์ไม่ใช่ของท่านขันธ์ห้าไม่ใช่ของเรา แต่มันต้องผ่าน การพิสูจน์ความจริงอย่างที่ว่ามาแล้ว นี่ยกตัวอย่างสำหรับวันนี้นะวิปัสสนาทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวก็ต้องพูดต่ออีกนะเอาเท่านี้ก่อน